สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการติดตั้งและใช้งานโปรแกรม App Inventor กันนะครับ ก่อนอื่นให้เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ของผมใช้เป็น Google Chrome นะครับ หลังจากนั้น พิมพ์ที่อยู่นะครับ appinventor.mit.edu นะครับ คลิกเข้าไปที่ Explore คลิกไปที่หัวข้อ Learn นะครับ เข้ามาที่ Setup จะแสดงรายละเอียดของการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ในที่นี้ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ระบบปฏิบัติการที่ผมใช้เป็น Windows นะครับ คลิกเพื่อดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรม App Inventor นะครับ หลังจากดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไฟล์ ที่ชื่อว่า App Inventor Setup Install นะครับ ให้ทำการติดตั้งโปรแกรม ลงบนคอมพิวเตอร์นะครับ Next ไปนะครับ ยอมรับข้อตกลง Install เท่านี้นะครับเราก็ สามารถใช้งานโปรแกรม App Inventor ได้แล้วนะครับ